ไม่มีใครรู้หรอกว่าอุปกรณ์ช่วยชีวิตที่เรามีอยู่ในที่ทำงานจะถูกใช้เมื่อไหร่ เรามีอุปกรณ์พร้อม แต่ก็ไม่อยากให้มีใครต้องใช้มัน Stop work at our workplace. การป้องกันก่อนเกิดอุบัติเหตุในที่ทำงานจึงเป็นสิ่งสำคัญ วันนี้ขอแนะนำการหยุดปฏิบัติงานเพื่อส่งเสริมความปลอดภัย บางครั้งคุณอาจโชคดีที่อุบัติเหตุจะไม่เกิด แต่ก็เกิดไป Near miss.
และต่อไปนี้คือวิธีที่คุณสามารถ หยุด ตัวคุณเองจากความเสี่ยง
หยุดเพื่อนของคุณ
ไม่ได้ค่ะพี่ไม่ได้ค่ะพี่เดี๋ยวปวดหลังนะคะ ต้องยกอย่างนี้ค่ะ โอเคค่ะ
หยุดหากคุณเห็นว่าเป็นการกระทำที่อันตรายหรือเสี่ยงต่อสุขภาพ
อาคารออฟฟิศซินโดรมเด้อ
เราทุกคนสามารถใช้การหยุด
หยุดเพื่อการทำงานและชีวิตที่ปลอดภัย ไม่ว่าที่ไหน แม้แต่บนเรือ
และหยุดเมื่อพบเห็นการใช้อุปกรณ์ที่ไม่ปลอดภัย
แล้วองค์กรของเราจะปราศจากอุบัติเหตุ แต่อย่างไรก็ตาม เราต้องใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท เพราะไม่ว่าสถานที่ทำงาน บนท้องถนนหรือที่ใดๆเราก็พบเจอความเสี่ยงได้ทุกวัน